สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเข้มข้นเลยนะคะ กับแนวคิดที่ต้องบอกว่าเปลี่ยนมุมมองเรื่องงานเรื่องชีวิตของใครหลาย ๆ คนไปเลย จากหนังสือ The 4 Hour Workweek ค่ะ หรือชื่อไทยก็คือสัปดาห์ทำงาน 4 ชั่วโมง ของคุณ Timothy Ferriss วันนี้เราจะอ้างอิงจากเนื้อหาสำคัญๆที่คัดมาจากในหนังสือเลยนะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือมาช่วยกันแกะไอเดียหลักๆ ค่ะ เรื่องคนรวยยุคใหม่หรือ New Rich เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็เรื่องการออกแบบวิถีชีวิตหรือ Lifestyle Design ที่เขาพูดถึงเนี่ยทำได้จริงไหมทำยังไงแล้วทำไมเราอาจจะต้องลองท้าทายการทำงานแบบเดิมๆไอ้9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนี้แหละค่ะ เปิดเรื่องนี่มีภาพจำจากหนังสือเลยนะคะ ที่คุณเฟอริสเล่าตอนไปแข่งแทงโก้ชิงแชมป์โลกที่อาร์เจนตินา คือมันฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเลย แต่มันสะท้อนแก่นมากๆค่ะ ว่าจริงๆ คนเราส่วนใหญ่อะไม่ได้ฝันอยากมีเงินเป็นล้านๆกองอยู่ตรงหน้า
ครับ
แต่อยากได้ประสบการณ์ชีวิตที่เราดันเชื่อไปเองว่าต้องมีเงินล้านเท่านั้นถึงจะซื้อได้ ซึ่งคุณเฟอริสบอกว่า ไม่จริงเสมอไปนะ
ใช่เลยครับ ตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลย คือคุณฟอเรสเขากำลังเสนอเหมือนทางลัด ที่จะไปสู่ไลฟ์สไตล์แบบนั้นได้ ผ่านหลักการที่เขาเรียกว่า DEAL นะครับ เหมือนเป็นแผนที่ 4 ขั้นตอนเลย เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละตัวเลยครับ เริ่มจาก D ตัวแรกกันก่อน definition หรือการกำหนดนิยามใหม่ ๆ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นนิยามแรกที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือคำว่าคนรวยนี่เองใช่ไหมคะ เห็นว่าคุณฟอริสแบ่งคนเป็น 2 กลุ่ม คือคนรวยยุคใหม่ New Rich NR กับอีกกลุ่มคือกลุ่มผัดวันประกันพรุ่ง Deferrers สองกลุ่มนี้มันต่างกันชัดๆยังไงคะ
ต่างกันที่เป้าหมายแล้วก็ไทม์ไลน์หรือกรอบเวลาครับ กลุ่ม deferrers เนี่ย หรือก็คือคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะวิ่งตามแผนเดิมๆ ทำงานหนัก เก็บเงินเยอะๆ รอเกษียณแล้วค่อยออกมาใช้ชีวิต
อืม ค่ะ
แต่กลุ่ม NR หรือ New Rich เนี่ยเขาไม่รอครับ คือเขามองหาความมั่งคั่งในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่แค่ตัวเงิน แต่เป็นเวลาแล้วก็อิสรภาพในการเคลื่อนไหว อยากได้มันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ใช่รอไปใช้ตอนแก่ ซึ่งตอนนั้นอาจจะไม่มีแรงเหลือแล้วก็ได้ ใครจะรู้ใช่ไหมครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่า NR เขาไม่ได้วัดความรวยที่ตัวเลขในบัญชีอย่างเดียว แต่เป็นเน้นที่คุณภาพชีวิต ตอนนี้เลย ณ ปัจจุบัน มันก็เลยนำไปสู่การมองเรื่องรายได้แบบใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ที่ไม่ใช่แค่ดูยอดรวมต่อปี
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นอีกจุดที่สำคัญมาก คือเปลี่ยนความคิดเลย คุณเฟอริสบอกว่าให้เลิกมองรายได้สัมบูรณ์ absolute income ที่เป็นตัวเลขรวมๆต่อปี แล้วหันมาโฟกัสที่รายได้สัมพัทธ์ relative income แทน
รายได้สัมพัทธ์
ครับ ซึ่งก็คือรายได้ที่เราทำได้จริง ๆ ต่อชั่วโมงที่เราทำงานไป
อ๋ออ๋อ มีตัวอย่างในหนังสือที่เปรียบเทียบเจนโดกับจอห์นโดใช่ไหมคะ เจนได้ปีละ100,000เหรียญ แต่ทำงานหนักมากสัปดาห์ละ 80 ชั่วโมง เทียบกับจอห์นได้ปีละ 50,000 แต่ทำแค่สัปดาห์ละ 10 ชั่วโมงเอง
ใช่ครับ
ถ้าคิดเป็นรายได้ต่อชั่วโมง กลายเป็นว่าจอห์นรวยกว่าเจนตั้ง 4 เท่า เพราะมีทั้งเงินแล้วก็มีเวลาว่างเหลือเยอะมาก
ใช่เลยครับ นี่คือแก่นของ NCR เลย เวลาและอิสรภาพในการเลือกเนี่ย คือสกุลเงินที่แท้จริงสำหรับพวกเขา คุณเฟอริสเอง เขาก็เคยผ่านจุดที่ทำงานหนัก 14 ชั่วโมงต่อวัน ได้เงินปีละแค่ 40,000 ดอลลาร์มาก่อนนะครับ
โห หนักเหมือนกันนะคะ
ครับ จนกระทั่งเขาสามารถพลิกมาทำงานสัปดาห์ละไม่กี่ชั่วโมง แต่รายได้กลับมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากการตั้งคำถามกับกฎเก่าๆ ที่เราถูกสอนกันมา
กฎที่ว่าต้องขยันเข้าไว้ ต้องทำโอที ต้องรอเกษียณถึงจะได้พัก อะไรแบบนั้นเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เขาชี้ให้เห็นว่ากฎเก่าๆ มันมีช่องโหว่นะ อย่างเช่นการเกษียณแบบเดิมๆ ที่เราวางแผนกันเนี่ยคำนวณดูดีๆ มันอาจจะไม่พอใช้จริง หรือถึงพอใช้มันก็น่าเบื่อ หรือการที่เราฝืนทำงานหนักรวดเดียวจนหมดไฟ แทนที่จะมองว่าเออพลังงานความสนใจของคนเรามันมีขึ้นมีลงเป็นช่วงๆนะ
อืม
ก็น่าจะสลับช่วงที่ทำงานแบบเข้มข้น กับช่วงที่พักยาวๆไปเลย ที่เขาเรียกว่าการเกษียณย่อยหรือ mini retirements
อ๋อ การเกษียณย่อย แล้วก็มีเรื่องที่ว่าการทำงานน้อยลงไม่ได้แปลว่าขี้เกียจ แต่คือการฉลาดเลือกทำแต่สิ่งที่สำคัญจริง ๆ ที่เรียกว่า effectiveness เนอะไม่ใช่แค่ทำทุกอย่างให้มันเร็ว ๆ หรือ efficiency
ครับผม
แล้วก็อย่ารอจังหวะที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันไม่มีจริง อันนี้โดนค่ะ มีประโยคเด็ดว่า ขอโทษทีหลังดีกว่ารอขออนุญาต ฟังดูแอบเสี่ยงนิด ๆ นะคะ แต่ก็กระตุ้นดีเหมือนกัน
ใช่ครับ มันคือการเปลี่ยนมุมมองตัวเองจากเดิมที่เป็นเหมือนเหยื่อของสถานการณ์ ให้กลายมาเป็นคนที่ควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้น รวมถึงการรู้จักแยกแยะด้วยครับ ระหว่างความเครียดที่มันบั่นทอนเรา distress กับความท้าทายที่มันทำให้เราเติบโต eustress ซึ่งการจะออกแบบชีวิตใหม่ๆเนี่ย มันมักจะมาพร้อมกับ eustress เนี่ยแหละครับ
แต่การจะกล้าฉีกกฎเดิมๆออกแบบชีวิตใหม่เนี่ย ความกลัวมันเป็นกำแพงใหญ่มากเลยนะคะ คุณเฟอริสเขาก็มีเครื่องมือมารับมือเรื่องนี้ด้วย เรียกว่าการกำหนดความกลัวหรือ fear setting
ใช่ครับ เป็นเทคนิคที่ผมว่าทรงพลังมากนะ แทนที่จะปล่อยให้ความกลัวมันฟุ้งๆ อยู่ในหัวเรา ให้ลองเขียนมันออกมาเลยครับ ว่าถ้าเราตัดสินใจลงมือทำสิ่งที่เรากลัวเนี่ย เช่น ลาออกจากงาน ย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อะไรก็ว่าไป สิ่งเลวร้ายที่สุดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้จริง ๆ คืออะไร
อืม
ผลกระทบมันแค่ไหน แล้วเราจะแก้ไขหรือรับมือกับสถานการณ์นั้นๆ ได้ยังไงบ้าง พอเราแจกแจงมันออกมาเป็นข้อๆแล้ว ส่วนใหญ่มันจะพบว่า เออ มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราจินตนาการไว้ขนาดนั้น แล้วเราก็พอจะมีทางหนีทีไล่อยู่เสมอ
เหมือนทำให้ปีศาจในหัวเรามันกลายเป็นปัญหาจริง ๆ ที่พอจะจัดการได้นะคะ คล้ายๆ เรื่องของคุณฮันส์คีลิงที่เป็นทนายกลัวความสูงมาก แต่พอเผชิญหน้ากับมันจริง ๆ สุดท้ายก็กล้าลาออกมาเป็นครูสอนโต้คลื่นตามฝันได้
ถูกต้องครับ การเผชิญหน้ากับความกลัว มันทำให้เราเห็นว่าบางทีต้นทุนของการที่เราไม่ลงมือทำเนี่ย มันอาจจะสูงกว่าความเสี่ยงที่เรากลัวอยู่ก็ได้นะครับ แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่ามันสวนกระแสมากๆเลย คือเขาบอกว่าการทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ จริง ๆ แล้วง่ายกว่าการทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปได้ ฟังดูย้อนแย้งดีนะครับ
เออ จริงค่ะ ทำไมล่ะคะ เป้าหมายใหญ่ ๆ มันน่าจะยากกว่าใช่ไหมคะ
คุณเฟอริสเขาแย้งว่าเป้าหมายที่มันดูทะเยอทะยานมากๆเนี่ยมักจะมีการแข่งขันน้อยกว่าครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่กล้าตั้งเป้าสูงขนาดนั้น เลยไปกระจุกตัวแข่งขันกันเองในเป้าหมายระดับกลางๆ ที่มันดูปลอดภัยมากกว่า
อ๋อ
นอกจากนั้นเป้าหมายใหญ่ ๆ ที่มันท้าทายมากๆเนี่ยมันมีพลังดึงดูด มีแรงบันดาลใจ ให้เราฮึดสู้ได้มากกว่าเป้าหมายธรรมดาธรรมดาทั่วไปด้วยครับ
โอเค เข้าใจได้ค่ะ พอเรากล้าฝันใหญ่แล้ว จะให้มันจับต้องได้มากขึ้นยังไงคะ เหมือนจะมีเครื่องมือที่เรียกว่า การวางแผนความฝันหรือ dreamlining ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Dreamlining ก็คือการแปลงความฝันของเราให้มันเป็นแผนปฏิบัติการได้จริง ให้ลอง list ออกมาเลยครับว่าภายใน 6 เดือนหรือ 12 เดือนข้างหน้าเนี่ย เราอยากจะมีอะไรบ้าง เช่นสิ่งของ อยากเป็นอะไร เช่น ทักษะใหม่ๆ หรือลักษณะนิสัย แล้วก็อยากทำอะไร เช่น กิจกรรมหรือประสบการณ์
ค่ะ
จากนั้นก็ลองคำนวณค่าใช้จ่ายรายเดือนคร่าวๆ เพื่อให้ฝันเหล่านั้นมันเป็นจริงขึ้นมา นั่นแหละครับคือรายได้เป้าหมายต่อเดือนหรือ Target Monthly Income TMI พอเราเห็นตัวเลขชัดๆ แล้ว มันจะกระตุ้นให้เราหาทางไปให้ถึง แทนที่จะปล่อยให้มันเป็นแค่ฝันกลางวันลอยๆ ไป
พอเรากำหนดนิยามชีวิตและความฝันใหม่ definition ชัดเจนแล้ว ขั้นต่อไปก็คือตัว E สินะคะ elimination คือการกำจัดสิ่งรบกวน สิ่งที่ไม่จำเป็นทิ้งไป
ใช่ครับ ขั้นตอนนี้คือเหมือนการยกเครื่องวิธีการทำงานของเราเลย คุณเฟอริสบอกให้เลิกหมกมุ่นกับการบริหารเวลาหรือ time management ไปก่อน เพราะมันมักจะกลายเป็นการพยายามทำเรื่องที่ไม่สำคัญให้มันเร็วขึ้นเฉยๆ
อืม
แต่ให้หันมาเน้นที่การมีประสิทธิผลหรือ effectiveness แทน คือการเลือกทำเฉพาะสิ่งที่มันถูกต้องจริง ๆ และให้ผลลัพธ์สูงสุด
มีประโยคเด็ดที่ชอบมากเลยค่ะ การทำตัวยุ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของความเกียจคร้าน โห โดน เพราะมันคือการลงมือทำไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้คิดให้ดีก่อน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องที่เราควรจะเลือกทำ
เครื่องมือหลักๆ ที่เขาแนะนำคือกฎพาเรโตหรือหลัก 80-20 ครับ แนวคิดก็คือผลลัพธ์ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยประมาณ 80%มันมักจะมาจากสาเหตุหรือกิจกรรมเพียงส่วนน้อยเท่านั้น ประมาณ 20%
ค่ะ
งานของเราคือต้องหาให้เจอครับว่าไอ้ 20%ที่มันสร้างผลกระทบสูงสุดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ทุ่มเททรัพยากรของเราไปตรงนั้น ส่วนไอ้ 80%ที่เหลือที่มันให้ผลตอบแทนน้อย ก็ต้องกล้าที่จะกำจัดมันทิ้งไป หรือลดความสำคัญลง
ตัวอย่างชัดๆก็คือที่คุณแฟริสทำกับธุรกิจตัวเองเลย เขาไปวิเคราะห์แล้วตัดลูกค้าที่ไม่ค่อยทำกำไร หรือมีปัญหาเยอะๆ ออกไปถึง 95%เหลือแค่ลูกค้าหลักๆ 5%แล้วก็หันมาโฟกัสดูแลกลุ่มนี้ให้ดีขึ้น ปรากฏว่าเหนื่อยน้อยลงเยอะ แต่รายได้กลับเพิ่มขึ้น
ใช่ครับ นั่นคือพลังของการ elimination เลย แล้วก็ควบคู่ไปกับ 80-20 ก็คือกฎของ Parkinson's Law ที่บอกง่ายๆว่า งานมันจะขยายตัวให้เต็มเวลาที่เรามีให้มัน
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ เหมือนถ้าเรามีเวลาทำงานชิ้นหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ เราก็จะใช้เวลาทั้งสัปดาห์ทำมัน ทั้งๆที่จริง ๆ มันอาจจะเสร็จได้ในวันเดียวถ้าเราบีบตัวเอง
ถูกต้องครับ วิธีแก้ก็คือต้องบีบ deadline ให้สั้นลง เพื่อบังคับตัวเองให้โฟกัสเฉพาะแก่นสำคัญจริง ๆ แล้วก็ใช้หลัก 80-20 มาช่วยตัดสินใจด้วย ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จใน deadline สั้น ๆ นั้น
เป็นการใช้สองกฎนี้ผสมกันเลยนะคะ เพื่อตัดไขมันส่วนเกินในการทำงานออกไปทำให้เราทำงานน้อยลง แต่ได้ผลเท่าเดิมหรืออาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำนอกจากเรื่องงานแล้ว การกำจัดยังรวมถึงเรื่องการจำกัดข้อมูลหรือ low information diet ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็น่าสนใจคือ การฝึกเลือกบริโภคข้อมูลอย่างมีสติ ไม่ใช่เสพทุกอย่างที่มันไหลผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นข่าว อีเมล การประชุมที่มันไม่จำเป็น หรือมันไม่ได้นำไปสู่การตัดสินใจ หรือการลงมือทำที่สำคัญในทันที
อืม จริงค่ะ ทุกวันนี้ข้อมูลมันเยอะมากจริง ๆ
ครับ แนวคิดคือข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราเสพเข้าไปทุกวันเนี่ย มันไม่ได้ถูกนำไปใช้ประโยชน์ทันทีหรอกครับ หรือบางทีก็อาจจะลืมไปก่อนที่จะได้ใช้ด้วยซ้ำ การบริโภคข้อมูลมากเกินไป มันเหมือนการกินบุฟเฟ่ต์คือเราอิ่มนะ แต่มันไม่ได้สารอาหารที่จำเป็นจริง ๆ ควรจะเลือกเสพเฉพาะข้อมูลที่มันจำเป็นต่อการลงมือทำในเรื่องสำคัญสำคัญของเรา ณ เวลานั้นๆ เท่านั้นพอ
พอเราเคลียร์พื้นที่ชีวิตและการทำงานด้วยการ elimination แล้ว ขั้นต่อไปก็คือตัว A สินะคะ automation หรือการสร้างระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วย
ครับ จุดนี้คือการเปลี่ยนบทบาทตัวเอง จากเดิมที่เป็นคนทำงาน คนลงมือทำให้กลายมาเป็นคนออกแบบระบบแทน เป้าหมายก็คือการสร้างกลไกให้ธุรกิจ หรือแหล่งรายได้ของเรา มันเดินต่อไปได้โดยที่เราใช้เวลากับมันน้อยที่สุด หรืออาจจะไม่ต้องเข้าไปยุ่งเลย ซึ่งมันก็มี 2 ส่วนหลักๆ ครับ คือการมอบหมายงาน delegation กับการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า เครื่องปั๊มเงินอัตโนมัติ หรือ Muse
การมอบหมายงานนี่คุณเฟอริสพูดถึงการใช้ผู้ช่วยเสมือนหรือ Virtual Assistant VA เยอะมากเลยนะคะ VA ก็คือคนที่เราจ้างทางออนไลน์ อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ มาช่วยจัดการงานธุรการ งานเอกสาร หรืองานที่มันทำซ้ำๆ มีขั้นตอนชัดเจน เพื่อให้เราเอาเวลาไปโฟกัสกับงาน 20%ที่สำคัญจริง ๆ ได้
ใช่ครับ มีตัวอย่างคำถามของนักเขียน AJ Jacobs ที่เขาเคยจ้าง VA จากอินเดีย ให้มาช่วยจัดการชีวิตแทบทุกอย่างเลยนะครับ แม้กระทั่งตอบอีเมลเถียงกับภรรยาแทน
หัวเราะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ที่คุณเฟริสย้ำมาก ๆ เลยก็คือ ต้องกำจัดงานที่ไม่จำเป็นทิ้งไปก่อน eliminate first แล้วค่อยมอบหมายเฉพาะงานที่มันจำเป็นจริง ๆ และทำซ้ำ ๆ ให้ VA หรือระบบอัตโนมัติทำ ไม่ใช่มอบหมายทุกอย่างที่เราแค่ขี้เกียจทำ ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นการเสียเงินจ้างคนอื่น มาเสียเวลาแทนเราเฉย ๆ
โอเค ชัดเจนค่ะ ต้องกำจัดก่อนแล้วค่อยมอบหมาย แล้วมิวส์ล่ะคะ มันคืออะไร ไม่ใช่เทพธิดากรีกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ Muse ในบริบทนี้คือธุรกิจขนาดเล็ก ๆ ครับ ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างกระแสเงินสดให้เราแบบกึ่งอัตโนมัติ โดยที่เราใช้เวลาดูแลมันน้อยมาก ๆ อาจจะแค่ไม่กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือบางทีแทบต้องดูแลเลย คุณเฟริสให้เกณฑ์ไว้คร่าวๆว่า Muse ที่ดีเนี่ยควรจะเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือ niche market สินค้ามีราคาขายประมาณ 50-200 ดอลลาร์ สามารถผลิตซ้ำหรือจัดหามาขายได้ไม่ยาก และที่สำคัญคือต้องสามารถอธิบายทุกอย่างให้ลูกค้าเข้าใจได้ผ่านหน้า FAQ บนเว็บไซต์ เพื่อลดการติดต่อสอบถามเข้ามาหาเรา
อืม แล้วเราจะสร้างมิวส์ได้ยังไงบ้างคะ มีทางเลือกอะไรบ้าง
ก็มีหลายแบบครับ ตั้งแต่การไปหาของคนอื่นมาขายต่อ reselling การให้สิทธิ์ใช้ไอเดียหรือสิทธิบัตรของเรา licensing หรือการสร้างขึ้นมาเอง creating ซึ่งคุณเฟริสจะเชียร์แนวทางการสร้างผลิตภัณฑ์ข้อมูล information products เป็นพิเศษ อย่างพวกคอร์สออนไลน์ e-book อะไรพวกนี้ เพราะว่าต้นทุนในการผลิตซ้ำมันต่ำมาก แล้วก็ลอกเลียนแบบได้ยากกว่าสินค้าจับต้องได้แต่ก่อนที่จะทุ่มเทสร้าง
ค่ะ
Muse อะไรขึ้นมาจริง ๆ จังๆเนี่ย เขาเน้นมาก ๆ เรื่องการทดสอบตลาดแบบเร็วหรือ micro testing ครับ เพื่อดูว่าไอเดียของเราเนี่ยมันมีคนยอมควักเงินซื้อจริง ๆ หรือเปล่า ไม่ใช่แค่ไปถามเพื่อนว่า เออ ถ้าฉันทำอันนี้ออกมาจะซื้อไหม เพราะคำตอบแบบนั้นมันอาจจะไม่จริงใจ
อ๋อ ต้องวัดผลจากการกระทำจริง ๆ
ใช่ครับ เช่นลองสร้างหน้าเว็บง่าย ๆ ขึ้นมา เสนอขายสินค้าตัวนั้น แล้วก็ลองซื้อโฆษณา Google Ads เล็ก ๆ ดู ว่ามีคนคลิกเข้ามา แล้วพยายามกดสั่งซื้อจริง ๆ กี่คน เหมือนตัวอย่างของคุณเชอร์วูดกับโจฮานา ที่เขาทำ DVD สอนบราซิเลียนยูยิตสูแล้วทดสอบแบบนี้ก่อน
พอทดสอบแล้วว่า เออ ไอเดียนี้มีคนสนใจ มีคนยอมจ่ายเงิน ก็ค่อยไปสร้างระบบอัตโนมัติเต็มตัว เช่น การจ้างบริษัทอื่น หรือ outsource มาจัดการเรื่องผลิต สต็อก แพ็คของ ส่งของ ที่เรียกว่า fulfillment รวมถึงการบริการลูกค้าด้วย
ครับ
โดยที่เราแค่วางกฎเกณฑ์ง่ายๆ ให้เขาตัดสินใจปัญหาเล็กๆ น้อยๆ แทนเราได้เลย อย่างกฎไม่เกิน 100 เหรียญของคุณเฟริส ที่อนุญาตให้บริษัท fulfillment แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เองเลย ถ้ายอดไม่เกินนี้ไม่ต้องเสียเวลามารอถามเขา
ถูกต้องครับ เป้าหมายคือการสร้างสถาปัตยกรรมทางธุรกิจที่มันขยายขนาดได้หรือ scalable คือมันรองรับออเดอร์เยอะๆได้ โดยที่เราไม่ต้องลงไปทำเองทุกขั้นตอน แล้วตัวเราก็ไม่กลายเป็นคอขวดของระบบไปซะเอง
สุดยอดเลยค่ะ พอเรามี definition ชัดเจน eliminate สิ่งไม่จำเป็น และ automate ระบบสร้างรายได้ได้แล้ว ก็มาถึงขั้นสุดท้ายตัว L liberation การปลดปล่อยตัวเองสู่อิสรภาพที่แท้จริง
ครับ นี่คือเหมือนเป็นรางวัลของการเดินทางตามแนวคิด 4HWW เลยนะครับ คือการหลุดพ้นจากข้อจำกัดเรื่องเวลาและสถานที่ ถ้าเราเป็นพนักงานประจำอยู่ Liberation อาจจะหมายถึงการที่เราสามารถเจรจาขอทำงานทางไกล หรือ Remote Work ได้สำเร็จ
ในหนังสือมีแผน 5 ขั้นตอนของคุณเชอร์วูดเพื่อนคุณเฟอริส ที่ใช้เจรจาเรื่องนี้แบบแยบยลมากเลยนะคะ เริ่มจากการค่อยๆ พิสูจน์ให้เจ้านายเห็นว่าเราทำงานจากบ้านได้ผลดีกว่า อาจจะลองตอนป่วย แล้วค่อยๆ ขอเพิ่มวันทำงานนอกออฟฟิศทีละนิด จนสุดท้ายกลายเป็นทำงานจากที่ไหนก็ได้
ใช่ครับ
ซึ่งมันทำได้จริงนะ อย่างเรื่องของคุณเดฟคามาริโลที่ support ลูกค้าบริษัท HP จากประเทศจีนได้เป็นปีๆ โดยที่บริษัทไม่รู้เลยด้วยซ้ำ
ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่การจะเจรจาเรื่องนี้จริง ๆ มันก็ต้องใช้ทั้งความกล้า แล้วก็ต้องมีกลยุทธ์ด้วย ไม่ใช่แค่เดินไปขอเฉยๆ แต่เราต้องแสดงให้เห็นประโยชน์ที่บริษัทจะได้รับด้วย จากประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นของเรา เวลาเราทำงานจากข้างนอก
ส่วนคนที่เขามีธุรกิจ Muse เป็นของตัวเองแล้ว Liberation ก็คือการก้าวข้ามความกลัวที่จะปล่อยให้ระบบมันทำงานไปเอง แล้วก็อาจจะรวมถึงการกล้าที่จะลาออกจากงานประจำเดิมด้วย ถ้ายังมีอยู่
ใช่ครับ หนังสือพูดถึงประเด็น killing your job หรือการเอาชนะความกลัวในการลาออกได้น่าสนใจหลายข้อเลย เช่น การลาออกมันไม่ใช่การตัดสินใจชั่วนิรันดร์นะ กลับไปทำใหม่ก็ได้ ปัญหาเรื่องการเงินส่วนใหญ่มันจัดการได้ด้วยการวางแผนที่ดี ช่องว่างในเรซูเม่ ถ้าเราใช้ช่วงเวลานั้นไปทำอะไรที่น่าสนใจ มันอาจจะกลายเป็นจุดแข็งก็ได้
อืม
และที่สำคัญคือ การพลาดเพราะเราได้ลองทำตามฝัน มันดีกว่าการต้องมาเสียใจทีหลังที่ไม่เคยได้ลองทำมาเลย
พอเราเป็นอิสระจากข้อจำกัดเรื่องงานเรื่องสถานที่แล้ว คุณฟริสก็ชวนให้คิดถึงคอนเซปต์การเกษียณย่อย หรือ mini retirement แทนที่จะรอเกษียณตอนแก่ทีเดียว
ใช่ครับ มันคือคอนเซปต์ที่พลิกแนวคิดเรื่องการพักผ่อนไปเลย แทนที่จะไปเที่ยวสั้นๆ แค่1หรือ 2 อาทิตย์ ให้ลองย้ายไปใช้ชีวิตจริง ๆ ในที่ใหม่ ๆ ที่เราสนใจทั่วโลกดูเลย เป็นเวลา 1 เดือน หรืออาจจะถึง 6 เดือน แล้วค่อยกลับมาทำงาน หรือจะทำงานจากที่นั่นเลยก็ได้ สลับแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ข้อดีคือเราจะได้ประสบการณ์ที่มันลึกซึ้งกว่าการเป็นแค่นักท่องเที่ยวธรรมดาธรรมดาแล้วก็อาจจะประหยัดกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำ คุณฟาริสเทียบให้ดูเลยว่าค่าใช้จ่ายในการไปอยู่เมืองอย่างเบนัสไอเรสหรือเบอร์ลินบางทีถูกกว่าค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ในอเมริกาซะอีก
แต่พอเรามีอิสรภาพ มีเวลาว่างเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยคำถามสำคัญที่มันจะตามมาก็คือ แล้วจะเอาเวลาไปทำอะไร นี่คือความท้าทายที่เขาเรียกว่าการเติมเต็มช่องว่าง หรือ filling the void ครับ
อ๋อ
เพราะว่าอิสรภาพที่มันไร้ซึ่งเป้าหมาย หรือไม่มีอะไรทำเนี่ย มันอาจจะนำไปสู่ความเบื่อหน่าย หรือความรู้สึกว่างเปล่าได้เหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ เฟอร์ริสก็เตือนเรื่องนี้เหมือนกันว่าเป้าหมายจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การไม่ต้องทำงาน แต่คือการที่เราได้ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มันมีความหมายกับเราจริง ๆ และเติมเต็มชีวิตเราได้ ไม่ใช่แค่การหาอะไรทำเพื่อฆ่าเวลาไปวันๆ
ครับ ทางออกที่เขาแนะนำก็คือ การหาเป้าหมายภายนอก ที่มันดึงความสนใจเราออกจากการครุ่นคิดถึงแต่เรื่องตัวเอง ซึ่งก็มีสองสาวหลักๆ คือ 1. การเรียนรู้ learning พวกทักษะใหม่ๆ ที่เราสนใจจริง ๆ โดยเฉพาะภาษาหรือทักษะทางกายภาพต่างๆ
ค่ะ
และ 2. คือการช่วยเหลือสังคม service ในรูปแบบใดก็ได้ที่เราถนัด การได้เรียนรู้และได้ช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ย มันจะช่วยเติมความหมายให้กับชีวิต แล้วก็ป้องกันไม่ให้เราหลงทางไปกับอิสรภาพที่เราได้มาครับ
สรุปการคุยกันทั้งหมดในวันนี้ แนวคิดจาก The 4 Hour Workweek ก็คือ การปฏิวัติวิธีคิดเรื่องงานและชีวิตของเราผ่าน 4 ขั้นตอน DEAL นะคะ เริ่มจากกำหนดนิยามความสำเร็จและไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการใหม่ definition จากนั้นกำจัดสิ่งที่ไม่ใช่และไม่จำเป็นออกไป elimination แล้วก็สร้างระบบอัตโนมัติขึ้นมาเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินและเวลา automation และสุดท้าย ปลดปล่อยตัวเองสู่อิสรภาพในการใช้ชีวิตตามที่เราได้ออกแบบไว้จริง ๆ liberation
ใช่ครับ หัวใจสำคัญที่สุดก็คือ การออกแบบวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ดีไซน์เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันลมๆ แล้งๆ นะครับ แต่มันเป็นกระบวนการที่เราต้องลงมือทำอย่างจริงจัง ต้องมีการวัดผล แล้วก็ปรับปรุงอยู่เสมอ เพื่อสร้างชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ โดยมีอิสรภาพด้านเวลาและสถานที่เป็นธงหลัก ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีธนาคารอย่างเดียว ถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิด ที่คุณเฟริสเองเขาก็ให้ความสำคัญมากๆ แล้วมันก็เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะครับ อาจจะเป็นคำถามนี้ครับ ตอนนี้มีการกระทำหรือบทสนทนาอะไรบ้างที่เราพยายามเลี่ยงๆอยู่ เพราะรู้สึกไม่สบายใจที่จะทำ ทั้งๆที่ลึกๆแล้วเรารู้ว่ามันจำเป็นต่อการสร้างชีวิตที่เราฝันเอาไว้ อะไรคือสิ่งนั้นที่เราสามารถลงมือทำได้เลยตั้งแต่วันนี้
อืม
เพราะบ่อยครั้งนะครับ สิ่งที่เรากลัวที่สุดที่จะทำมักจะเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่สุดที่ต้องทำนั่นเอง หรืออาจจะลองถามตัวเองจากอีกมุมก็ได้ครับว่า การที่เราไม่ลงมือทำตามความฝันนั้น มันมีต้นทุนอะไรแฝงอยู่ที่เราต้องจ่ายอยู่หรือเปล่า ในทุกๆวันที่เรายังลังเลอยู่